อะโทมี่ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน 300 ล้านบาทให้กับเด็กๆทั่วโลก ร่วมกับ Compassion เกาหลีเป็นครั้งแรกครับ การถือเงินจำนวนมากไว้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง แต่จะต้องรีบให้มันไหลไปยังที่ที่ควรใช้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง สิ่งนั้นแทนที่จะมองว่ามันพิเศษ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว มีธุรกิจหนึ่งที่มอบเงินบริจาคร่วมกับ Compassion ช่วยเหลือเด็กๆทั่วโลกมากว่า 70 ปีเป็นประวัติศาสตร์ ธุรกิจที่มอบเงินจำนวนมากที่สุดจนโลกต้องตะลึง เป็นจำนวนเงิน 300 ล้านบาท ซึ่งผู้บริจาคใจใหญ่นี้เป็นธุรกิจที่ทำการแบ่งปันทั้งเล็กและใหญ่มาเป็นเวลานานแล้ว ธุรกิจกระจายสินค้าที่จำหน่ายสินค้าคุณภาพดีในราคาที่สมเหตุสมผล และยังเป็นธุรกิจที่สร้างผลลัพธ์จนได้รางวัลท็อปมูลค่าการส่งออก 9,000 ล้านบาทในปีนี้ เริ่มต้นจากรางวัลการเป็นที่หนึ่งใน100ธุรกิจเกาหลีที่น่าทำงาน สู่การเป็นธุรกิจที่น่าทำงานในพื้นที่ที่กว้างขึ้น ปีที่แล้วได้รับเลือกเป็นบริษัทที่น่าทำงานในเอเชีย บริษัทที่น่าทำงานย่อมจะสร้างความสำเร็จครับ หลังจากก่อตั้งบริษัทยอดขายในประเทศเติบโตขึ้น 40 เท่า และตั้งแต่เปิดสาขาต่างประเทศยอดขายก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 60 เท่าภายใน 9 ปี แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ยอดขายของปีที่แล้วมีมูลค่าทั้งหมด 66,000 ล้านบาท นโยบาย CCM การบริหารโดยเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางที่เริ่มก่อตั้งในปี 2007 นั้น มีการพิจารณาที่เข้มงวดจนถึงปีที่แล้ว มีธุรกิจที่ได้รับการรับรองเพียง 180 ธุรกิจเท่านั้น ดังนั้นธุรกิจที่ได้รับสัญลักษณ์นี้สามารถภูมิใจได้เลยครับ การได้รับการรับรอง CCM ไม่ได้ง่ายเลย แต่การรักษามาตรฐานนี้ไว้นั้นยากกว่ามากครับ นี่จะเป็นเหตุผลว่าต่อให้ได้รับการรับรองยาก แต่ธุรกิจที่ต้องตกรอบก็มีเยอะครับ ดูเหมือนความตั้งใจให้ความสำเร็จของลูกค้า คือความสำเร็จของธุรกิจจะทำให้ได้รับ CCM เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมามีแขกคนพิเศษแวะมาเยี่ยมบริษัทครับ คนที่จะใช้เงินที่หามาได้อย่างยากลำบากได้คุ้มค่านั่นเอง อะโทมี่ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน 300 ล้านบาทให้กับเด็กๆทั่วโลก ร่วมกับ Compassion ประเทศเกาหลีเป็นครั้งแรกครับ บริษัททำการสำรวจที่ที่ต้องการบริจาคอย่างพิถีพิถัน หลังจากพิจารณาว่าที่นั่นมีเป้าหมายเดียวกับบริษัท บริษัทก็ทำการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เงิน 300 ล้านบาท ถ้าบอกว่าเยอะมันก็อาจจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบกับจำนวนเด็กๆที่ต้องหลับหมดแรงเพราะอดข้าวในตอนนี้แล้ว ผมว่านี่ไม่ใช่เงินจำนวนที่เยอะเลยนะครับ เขาบอกว่าคนให้มีความสุขมากกว่าคนรับ ถ้าได้ลองให้แล้วจะเข้าใจเลยครับว่ามันหมายความว่าอะไร บริษัทมีมาตรฐานของการแบ่งปัน สวัสดิการของเด็กๆต้องมาก่อน หากเป็นเรื่องการเลี้ยงดูและการศึกษาของเด็กทั่วโลกแล้วล่ะก็ บริษัทให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ในโลกที่แค่ดูแลตัวเองคนเดียวก็ยากแล้ว แต่วัฒนธรรมองค์กรนี้ทำให้เราคิดถึงคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว หารายได้มาเพื่อแบ่งปัน และนี่คือเรื่องราวของพวกเขา กิจกรรมหลากหลายที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างต่อเนื่องถูกกระจายไป ด้วยความคิดที่ว่ากิจกรรมเพื่อสังคมที่จำเป็นที่สุดตอนนี้คือการแบ่งปันและการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ผมคิดว่าการเกิดแคมเปญรณรงค์ ESG นี้เป็นเรื่องที่โชคดีมากครับ กลุ่มธุรกิจไม่ได้โดนลากมาทำเพราะไม่มีทางเลือก แต่กลายเป็นบรรยากาศที่พวกเขามาเข้าร่วมกันอย่างกระตือรือร้น ผมรู้สึกโล่งอกมากจริงๆครับ Absolute Quality Absolute Price ธุรกิจที่อยู่นอกกรอบของพื้นฐานหลักเศรษฐศาสตร์ แต่ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามกฎระเบียบ
มีบางคนคิดว่าในบรรดาสินค้าที่คล้ายๆกันอะโทมี่ก็แค่ขายถูกกว่า แต่ของเราคุณภาพหรือสเปคเท่าเทียมกับสินค้าพรีเมียมเลย แต่ปรับราคาให้จับต้องได้ คุณภาพต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ได้คุณภาพแล้วแล้วค่อยมาคุยเรื่องราคากันต่อค่ะ
ตอนที่ผมคิดว่าผมจะออกจากธุรกิจนี้แล้วดีไหม แต่มันมีสิ่งที่ยังค้างคาใจอยู่ ผมอยากลองทำตามตำราเป๊ะๆดู ลองทำตามกฎและหลักการดู พอลองทำแล้วมันได้ครับ วัฒนธรรมรูปแบบใหม่ของบริษัทที่เป็นเอกลักษณ์และแปลกใหม่ทำให้หลายสิ่งเป็นไปได้ เพราะไม่อยู่ในกรอบและสามารถฝันได้อย่างอิสระนั่นเอง ในช่วงที่บริษัทมีแค่ความฝันอย่างเดียวเป็นที่พึ่งแล้วก็เติบโตมาได้ด้วยความดีและความซื่อสัตย์ และต่อไปในอนาคตเราก็จะเดินต่อไปด้วยความดีและความซื่อสัตย์นี้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่าจะมีคนมองเห็นหรือมองไม่เห็น ผมคิดว่าการทำอย่างนั้นคือหนทางที่บริษัทของเราต้องเดินไปครับ นี่ไม่ใช่หรอครับที่เขาเรียกว่าการบริหารจัดการแนวใหม่